สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สอง ลีกครับ คู่แรกครับคอนนาคิวเอ็นพบกับบาลาทาวคอนนาคิวเอ็นไร้พ่าย เก้า เกมซ้อนทุกรายการแถมเกมนี้ยังได้บูในรังเชื่อคอนนาคิวเอ็นเล่นได้ไม่แพ้ชัวร์ฟันธง คู่ที่สองเกรมิโอ้ ปอร์โต้พบกับแอตเลติโก้ พาราเนนเซ่เกรมิโอ้ ปอร์โต้มีฟอร์มเกมเหย้าที่ยอดเยี่ยมไม่น้อยหลังไม่แพ้ใครตลอด สี่ เกมท้ายในลีกส่วนทางด้านของแอตพาราเนนเซ่ซิปเยือนยังทำผลงานออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ฉะนั้นเกมนี้ฟันธงเกรมิโอ้ ปอร์โต้โหดกว่า คู่ที่สามอเมริกา มิไนโร่พบกับโบตาโฟโกอเมริกา มิไนโร่ผลงาน หก เกมหลังในลีกย่ำแย่สุดๆด้วยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามขณะที่โบตาโฟโกล่าสุดบุกไปฟาดชัยจากฟูมิเนนเซศูนย์ประตูต่อสองทำให้เกมนี้พวกเขามีความมั่นใจที่ดีเยี่ยมฟันธงโบตาโฟโกบุกโชว์เทพ คู่ที่สี่กอริติบ้าพบกับคุยอาบ้ากอริติบ้าชนะรวดสองเกมหลังส่งผลให้พวกเขามีกำลังที่ดีไม่น้อยยิ่งเกมนี้ได้ลงฟาดแข้งในรังเหย้ายิ่งเพิ่มศักยภาพทีมได้อย่างดีขณะที่คุยอาบ้าแพ้รวดสี่เกมเยือนในลีกที่ผ่านมาฉะนั้นเกมนี้เชียร์กอริติบ้ามาดีกว่า คู่ที่ห้าวาสโก ดา กาม่าพบกับฟอร์ตาเลซ่าฟอร์ตาเลซ่าหลุดแพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นตลอดแปดเกมท้ายสุดในลีกที่ผ่านมาชี้ให้เห็นถึงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมไม่เบาของพวกเขาฉะนั้นเกมนี้เชียร์ฟอร์ตาเลซ่ามาเต็ม ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับอันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ